พี่ไม่ง่วงครับไม่ง่วงครับขอบคุณคุณล็อกดาวน์ด้วยครับสองร้อยดาวครับผมคุณล็อกดาวน์ ไม่เจอนานเลยนะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับคุณล็อกดาวน์
Radiant's top tower is under
ด้านนี้ก็ฟลายครับแตกพ่ายไปครับ เข้าเพลินไปหน่อยนะโดนยกเข้าเลยฮะ ดูสมาฟอร์ดโลฟอร์ดไปใส่เซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์สโนว์บอลยัดมาครับคริสคริสก็วาร์ปกลับมาแล้วหรือเปล่ามาดิช็อตกว่าจะจ่อฮะ มีโปสการ์ดจัดการคริสไปครับ
Zip zap.
อีคุราได้เปิดมาฮะ เฟดโบตัดไปหนึ่งที่ ฝั่งนี้ก็ไฟไฟไล่ครับ แล้วก็เฟรมเปกนอกออกมาต่อแต่เหยียดเข้าไปที่ฟลายครับเรียบร้อย สกอร์เป็นศูนย์สามครับ นี่จี้ยาวดีมคอยล็อกไว้ที่ยังได้ยาโตโร่ตายเหมือนกันหนึ่งสามตีกลับเข้ามาช็อปปีไฟ
A pity.
สลับมากลางเลยครับเพราะว่าด้านล่างนี้เริ่มเกินต้านฮะ เจอไลแคนลูบิกมีแบทเข้ามาแก๊งอีกโอ้ my god เผาสดย่างเปื่อยเลยฮะตายไปสามตัวแล้วก็คลาย
Dire's top tower is
เลือกฟีนิกมาไม่ได้แข็งในเลนครับเอาไว้ใช้ทีมไฟฮะ
Radiant structures are fortified.
เริ่มไฟไม่ไหวสเวนนี่ต้องก็สเตนฟาร์มฮะ เร่งเอาเบอร์เซอร์ก่อน วิ่งเข้าใส่นั่นโปสกาครับโปสกาก็ ยังไงดีครับละลายสิครับแบบนี้ บีบจี้พื้นที่ฟาร์มของนั่นยาโทโร่ฮะดาวเรนเจอร์ อาเบดครับผม ดีมคอยกลับมาก๊อปปี้สกิลไปดีมคอยสวนครับแบบนี้มีราฮะการส่งย้ำมาต่อติดไซเลนครับปักแล้วโดนไฟเผาก็เต็มข้อปอตแอโร่ยิงจังหวะนี้ครับละลายคู่คลิตเลยฮะ รัมบอทอยเปิดมาสติกกี้ในพราม เผามันไปครับอัดหนัก จัดหนักจัดหนักไม่รอเฟดบอลฉีดปิดไปได้ครับ ด้านล่างนี้สเวนครับ ใส่เดียวกับไล่แค่นนะ ดีมคอยเปิดมาแล้วก็ปีสกิล ลูกยามต่อฝั่งนี้ว่าไงฮะไอชาเขียวมาอัดเต็มครับ ทางด้านคริสก็ย้อนมาครับจับยกมาเทเลกันซีครับไหวหรือเปล่าไม่ไหวคิลลิสปรีครับ ตีโลชานะครับทางด้านฝั่งทีมสปิริตครับผม
Oh, and there goes Dire's bottom tower. Dire's bottom tower is under attack.
แอบเนียนดันไปก่อนฝั่งล่างนี้ก็จี้เข้ามาใส่เซเบอร์ไลท์ครับ เฟมิงลาโซกอล์ฟไปครับจัดหนักต่อ มีราก็เก็บเซเบอร์ไลท์แบบง่ายๆฮะ
Tower
ยืนตาลอยครับโดนแบลเลเดอร์โฉบครับเฟมิงลาโซ
Scanning for enemies.
อาจจะต้องทำบอร์ดสูงไว้ฮะ เซนที่อัดเข้าไปเลยครับยอมแลกฮะ โอ้โหอ้อมจน แล้วบอร์ดของนั่นสปิริตเขาปักถูกด้วยนะ snowball เปิดเข้ามาครับไปเคบีสวนก็แบบนี้ เขายับยับเลยฮะใส่หน้าทัดครับมือไวอีสปอร์ตครับลาริ เนี่ยเขามีวอร์ดครับเขาก็เลยเห็นก่อน โชคร้ายครับชอปปิฟาย ดึงกันมาฮะ ชิปหลบไปก่อนครับ สตันเหยียบลงกันไว้
Dire's top tower
ฟีสบัม
you safe
reposition กลับมาเฟมิงลาโซ่ครับเผาไปฮะ อาเป็ดแตกพ่ายผม โรชันจะเกิดดีอีกสามสิบวิครับผม โพสกาก็มีลาสตันเปิดฮะยกมาเทเลเกเนซิส สันเลเปิดไว้บอลพันต่อยใหม่ครับโพสกาแตกพ่ายครับนี้ บอลพันต่อยกลับคืนแล้วครับถึงด้านรูบิกครับต่อยแบบบลูทูธระยะไกล ฆ่าไดอิงได้ครับแต่ตอนนี้ไลแคนโถมเข้ามาขึ้นมาหอนเฟรมเบรกกระแทกขึ้นไปฮะสเวนเปิดกอสเตนมาครับล่าไดโนเสาร์ครับสองร้อยห้าสิบเจอเฟรมิงลาโซ่แบบเต็มข้อครับอาร์ติซี่ อาร์ติซี่วิ่งสับยาโทโร่ยาโทโร่สไลด์ขึ้นคอครับจึงเป็นจังหวะสวนครับเขาไม่มี บี เค บี ฮะ ไล่บทกันไป ยังไงต่อเฟรมเบรกน็อกอัพมาหนึ่งทีครับสตันเปิดมาวรพันธ์ต่อยมิรามิราตายฮะ ใช้กอสเตนกับทางด้านฝั่งนี่ครับ ตัวของเอ็กโซกิซึมครับเข้าชาร์จโรชาเลยฮะ แล้วทางฝั่งสปิริตครับซื้อเกิดมาเหมือนกันครับคอนเทโรชาอู้เปิด บี เค บี หม่งสตันไปครับมือเร็วครับลาลีบทถึงด้านอาร์ติซี่อาร์ติซี่ได้สโนว์บอลเซฟ เซฟไหวไหมวิ่งเข้าหาเล่นฝั่งครีมครับไม่รอดครับผมจะบอกนะว่าแตกคู่อาเบดเกี่ยวนั่นราที่ตายจนได้ครับผมไม่มีใครยอมเสียโรชานเลยหรือเปล่าคอแลบโดนบอลพันไดโนเสาร์มันกัดไดโนเสาร์มันกัด multi-shot มันแรงครับผมลาลายไปครับทางด้านเซเบอร์ไลท์แล้วก็ฟลายฮะ
Блин, хп кончились.
Ну тут вроде ливать пора тебе, братан.
เรียบร้อยฮะ ตีโรชานอ้าวเอจิสยังไงต่อยาโทโร่เก็บไปครับ จะหนักทางด้านคริสคริสเรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับ ไถตรงกลางครับไม่มีเครื่องบ้านนะไดโนเสาร์ต่อยตึง
Radiant's middle tower.
เฟนซี่ทะลุโลกครับสโนว์บอลมาบอลพานใส่ด้านดาวเรนเจอร์กับมีเอจิสนะครับเล่นแบบสบายๆครับยืนยิงยืนยิงไปครับคิลลิ่งสปีดนั่นคอแรบรวบตึงเซนคริสครับพยายามปลดครับตัวของเซเบอร์ไลท์ยังไงเซเบอร์ไลท์เข้าคนเดียวก็ไม่ไหวก็อย่างงี้
Ну тут вроде ливать пора тебе, братан.
ด้านตัวของ สเวนก็ไม่รู้จะเข้ายังไงเหมือนกันนะ ถือดาบควายชายคลั่งอย่างเดียวครับตอนนี้
Radiant's middle barracks.
ถือครับแต่ฟาดไม่ได้ครับ ฟอร์เซโลสาวลัวใส่นั่นอาร์ติซี่อาร์ติซี่เรียบร้อย
Ну тут вроде ливать пора тебе, братан.
killing spree ครับ
Блин, хп кончились.
Radiant's
Ну, ну тут вроде ливать пора тебе, братан.
ติปให้ พี่อาร์ติซี่หน่อยครับเพิ่มความเร่าร้อน บาแรกตรงกลางแตกไปครับไหลต่อด้านบนครับจีจีคอแล้ว ไม่ไหวครับชอปปิฟาย แตกพ่ายไปฮะ
Tower.
ก็เป็นทางด้านโดของฝั่งทีมสปริตครับ Victory จี จี มาถึงคอสกายรู้เลยว่ามีหวานเนี่ยแกตเตอร์เกี่ยวสองครับสเปียออกไปเก็บบอตี้ลูด เหมือนจะได้ไปสองจุดแต่ว่าจะเสียเฟิร์สปัดหรือเปล่าลาริ เคาะดอกสุดท้ายอดิซี่ได้เฟิร์สบัตอุ้ยเปิดของมาดีฮะ อืม
He disconnected.
อี disconnected ดีซีซึ่งผ่านเข้ามาฮะ ก็รีบุกไล่ไปต่ออีกหนึ่งทีสเปียมายัดครับคอแรบจัดการทางด้านฟลายไปฮะ แต่คลายแล้วฟลาย นีจีกันต่อที่อาร์ติซี่ครับ
Блин, хп кончились.
อาร์ติซี่หมดก๊อกแล้ว
That was kind of sus.
ในเรื่องของ การเปิด Shadow Race ครับ จวงไม่ยั้งจริง ยกมาเดเลคาริซีครับ สเปียมากำลังครับจังหวะนี้ แล้วก็ค่อยๆบดไปครับทุบใส่เล่นฟลายฮะก็ริบุก จิมต่อเรสครับคุณก็มาที่เดินโปสกา โปสกาโดนอาริซี่ไล่อาริซี่ก็ถลำฮะเข้ามาใกล้คลิปจนเกินไปฮะ ยังไงดีสเปียวมายัดลงต่อครับแล้วก็น่าจะเฟดโบปิดหนึ่งดอก ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง
That was kind of sus.
พอดเมเจอร์ โอ้ย ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง double kill คอแลบ สุดยอด และทางด้านโดของฝั่ง อาร์ดีซีก็สวนไปว่าฆ่าตัวตายกับบ้านด่วนโปสกา ตรงกลางนี้เข้าหลังมาคริสทอสไปโดนพอดีอาวาลานดีดเข้าป้อม บุกกี้ถอยออกมาไม่รอดดีครับโดนซูช็อตปิดไปมีว้าวิ่งลงมาด้วยเซเบอร์ไลท์แล้วไถบ้านต่อเลยหรือเปล่าฮะ
Having a
เมเทลเมเทล ตาลายหาเมเทลไม่เจอ สองพันสามห้าสิบ
Radiant's bottom tower.
ซูซีกับเบดเมล เอาร้านเปิดมาครับแล้วก็เรียบร้อยก็มีลาแตกพร่าย สกอร์เป็นสามต่อสี่ครับ ออมมาฮะ
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
เพลงก็ไม่หยุดเลยอย่างเดียวฮะ ลาคูน่าเบดไปครับ
Don't have that.
ทิกเทรดมาต่อฮะ จากนักเตะครับที่นั่นฟังคริสก็เรียบร้อยฮะ
It's not the heat, it's the humiliation.
กับราเรีย
Radiant's middle tower is under attack.
ลิวเชนลูครับเกี่ยวมาคริส
Why can't you copy your friend's spell?
ได้ดอกของคริสครับดีดถอยไปครับบุกกี้ปาดผ่านยังมาต่อครับรารีก็จัดการนั่นคริสไปฮะ โอ้โหช็อตเล็กช็อตใหญ่ครับ วาร์ปเลยแล้วกันครับฝั่งนี้วาร์ปดักหน้าก็ไม่ทันครับเซเบอร์ไลท์ฮะ คอมโบดีจัดครับราดเอเจอร์แล้วก็ทันเดอร์ก็อดราดครับ เพลงมันเล้าใจตลอดเวลาเราเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย คอแลบก็สเปียร์ไปฮะ เจอซูดครับเฮฟลี่จัมดักหน้ามาต่อนี้จะกราฟแล้วก็ช็อตเยอะอีกทีครับไอ้นั่นคอแรปแตกพ่ายฮะ ไม่อยู่จริงๆครับทางฝั่งลีน่าก็ มาเป็นได้ของเมลซอมครับ โอ้โรดึงบล็อกมา ช็อตอัดลงยาวต่อธนุกรราดครับลงไป อารีนาเอาปัดเปิดครับกับคอมมาจังหวะนี้ ไม่มีใครครับอารีนาแบบของเขาโดนก๊อปปี้เป็นซาวลานมาฮะสตัน เปิดมาครับหยอดมาแต่วิเศษครับผม ใส่หนักที่นั่นฝั่งซิบไลซิบไลเรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับผม คุณราวินเตอร์นะขอบคุณครับ ห้าสิบดาวผมแข่งเข้าไว้ของคุณก้อยครับหนึ่งร้อยดาวครับผมครับคุณนิรันดร์ครับสองร้อยดาวผมครับ อารีนาบาครับผมสแกตเตอร์มาเปียมายังลบต่อครับตีก็ไปตัวแตกครับตอนนี้ ทางด้านตัวช็อปปรีไฟครับ เงินนำอยู่ หนึ่งเค ผม เมื่อกี้ สองเค ครับเริ่มขยับขยับเข้ามาตอนนี้สู้หนักๆเลยครับสปิริตฮะ โดนก็ไปสไตล์อาเลเอาสตันไม่โดนแต่ช็อตโดนครับปิดดาเมจได้นี่ฮะ คอแลบเข้ามาปาดช่วยครับเซเบอร์ไรแตกพ่ายฮะ ไม่ได้ขยับอะไรมาก็เปียวมาครับแล้วก็ยังไงต่อเมจิโอเปิดไปครับ แน่นๆครับปิงสไตล์เกี่ยวเยอะต่อเซเซเบอร์ไล เซเบอร์ไลเรียบร้อยจะโอ๊คร้อยถึงจับล็อกต่อแต่ทริกเทดหลบไปได้ครับทางด้านฟามิลา คอแลบก็ตั้งโล่รับกระสุนไปครับหันรับหันรับไปเรื่อยๆฮะ เมเนตเทิร์นเรทดีมากครับทางนั้นมา โปรยดันมาใส่มิลาสเปราทิกเทนลงฮะ Shadow Race Shadow Race ขวดล่าสุดช็อตหัวแตกเลยฮะ
Thunderstruck. The seeds of fortune.
สวรานทอนมาฮะ ใส่หนักที่รารีรารีโดดไหมฮะ แคปเตอร์ปาดสองครับโดนราเดอร์เจอร์ต่อแล้วเนี่ยสุดอันตีช็อตไปเลยครับทันเดอร์กอด
No.
ตายคู่กันไปครับ
Takes to kill
ราลิมิลาสแนปไฟแล้วก็ลิกิครับเข้าโรชานแบบเพลินๆแล้ว
Radiant.
มีรถก่อนจากออร่าครับพรีเซนต์ออฟเดอะดาร์กลอร์ด เป็นกอดเปิดมาครับ แต่ด้านมิลาทริกเกิดเทรดมาไปอ่ะ จับเกี่ยวด้านฝั่งคริส ไปได้มิราก็ตายอันนี้ อาโดของ ลีน่าไม่ไหวแล้วเปล่าลากูน่าเบสฉีดครับแต่ลีน่าก็ระเบิดเรียบร้อย แต่นี่ก็สเปียร์ไปแล้วตามด้วยทางด้านของฝั่งเวทีโอครับผมตายครับซุส แต่นี่ก็เกิดมาใหม่อีกทีครับซุส ไงต่อคลิปเนี่ยที่เกิดล็อกครับรารีรารีกลับไม่ได้ครับแต่คุกกี้เปิดผ่านเข้ามาสเกตเตอร์อันเดอร์เซเบอร์ไลท์สเปรา แล้วก็นิคอเปิดย้ำมาต่ออีกหนึ่งครั้งครับก็อตไลท์ครับอาเบด เรียบร้อยไป เดอะกอดเปิดมาลีนาบัตฮะ บี เค บี ลั่นกันไปเซเบอร์ไลท์กับเทนอาร์ทีซี รอดย้ำก็ริวเชเนอร์จอไปฮะ ลากูน่าเบชีดปิดครับผมเซนคริส กดบูครับเฉือนกันมาที่ด้านโอของฝั่งในอาร์ทีซีอาร์ทีซีไม่รอดครับตัวระเบิด ดับเบิลคิวนั่นยาโตโร่ฮะ โลชั่นโลชั่น โอ้สบายแล้วนิ่มๆแล้วโลชั่น เปียเช็คนิดหน่อย สูตรอันตินาวโดดมาจังหวะนี้ครับจะละลายครับทางด้านลิกีไปก่อนเพื่อนกันนี่สเปราล็อกไว้ สไลด์ออกมาครับติดขอบต้องคุกกี้ช่วยครับเสียสองเซฟไปเอาสเปียร์ไม่โดนซูดด้วยซูด บี เค บี มานั่นเองครับเติร์ใส่ลีน่าช็อตย้ำต่อช็อตแบบไม่หยุดอาเบดจี้แบบไม่หยุดอาเบดเขาโหดโอ้กรอดึงจับล็อกจังหวะสวยจังหวะนี้ครับทางด้านคอนแลบยาโทโร่ลารีตาย ล็อกมาต่อยหนึ่งทีแล้วช็อตยับไปมีโปสก้าไม่รอดครับบิยอนก็ไล่กับอาเบดอาแบก อาเบดกดไป สิบสองศูนย์ เลยฮะ ไมโครยูนิต เปิดมาเซมิกดากอบเบิลอัพครับยิงเข้ามาต่ออีกทีเกี่ยวใส่ต้นไม้ยิงเคาะรัวๆครับวาโซสเกตลงต่อไทนี่จ่ายสกิลไม่ได้ต้องสไลด์ออกครับตอนนี้ก็ยังไงดีกลีคุยยังครับเปิดครับเต็มๆไปครับเต็มสี่ข้านั้นคอแลบคอแลบละลายเลยฮะ อย่าโทโร่ถอยครับนี้ นิมบัตดักไว้อีก ไล่ไปก็จัดหนักเก่งกดเข้าเส้นฝั่งยาโทโร่ครับลีน่าแตกพ่ายแล้วย้ำต่อที่รารีก็แสดงฝ่าย เกมเริ่มไหลๆครับ เป็นนั่น Shopify เงินนำไป ยี่สิบ เค เลเวลนั้นอยู่ สิบเก้า เลเวลเลยฮะ
Radiant's middle tower has fallen.
I just like winning.
Radiant want their middle tower to fall? Radiant
ไปไปฮะ บาแรกครับทอดออกมาครับบทผ่านเข้ามา ละลายอย่างว่องเลยครับมิลาฮะ ซื้อเกิดได้ครับ มาสลิกี้ฮะ บาแรกไปหมดอันนี้แล้วก็เป็นเมกาครีปจนได้ฮะ ทาวเวอร์ไปครับผมแล้วก็ สลีปปิ้งดาร์ดน่วงไว้ที่เชลฟินฮะ เราร้านเปิดมานี่ครับทอสดีเข้าไปย้ำต่อครับเก็บทางด้านของรูบิกแบบง่ายๆฮะสลีปปิ้งดาร์เกี่ยวอีกแล้วครับไปที่นั่นเทรียนอารีนาสไปยาครับหรือเปล่า
Лишь утратив все до конца,
เปิดมาช็อตรีเช็คต่อ เปียวมารูเชนครับใส่เต็มโอเปอร์จับลอยลากูน่าเบชีเทิร์นอาร์ดิซี่ ยิงคอยครับต่อที่นันเทรียนเทียนตลอดเทรียนครับไม่รอดครับดับเบิลคิวของด้านยาโทโร่ฮะ ตอนนี้ถอยมาครับฝั่งนี้ก็ บี เค บี ก็ถอยเหมือนกันก็อาเบด รีเฟซแล้วก็กระโดดแล้วก็ บี เค บี ต่อหนึ่งทีครับ ไม่ให้ disable ได้ครับ โดนเมกะครีไปครับสปีดครับยังยืนหยัดสู้ฮะ หลากหลายครับเอาร้านเปิดไปฮะ บี เค บี เปิดลีคุยมาไปกับ บี เค บี เปิดสวนเหมือนกันก็ยาโทโร่ยิงคอดิซี่อดิซี่ดึงระยะแล้วนี้อารีนาบาดครับสเปียวมายกต่อเทรียนตายครับคริสไทนี่ก็ไม่รอดแล้วนี้ครับทางด้านของเซเบอร์ไลท์เข้าหลังเลยฮะยิงคอยย้ำๆเน้นๆครับผมฝั่งซูดก็เฮลลงเฮลลี่เจ้าเข้าไปกับคุกกี้ครับเลยตัวของหน้านี้ครับลีน่ายืนผิดทางครับ แตกพ่ายไปก็ยาโทโร่สี่สิบสองนาทีจบเกมครับก็มีเกมสามต่อฮะ สำหรับทางด้านของฝั่งทีม Shopify
Oh, Dire's courier is so dead. Impressive ineptitude, really.
Блин, хп кончились.
Bro, don't do that, bro, please.
ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง มาแล้ว โอ้
Wow, this guy's real good.
ไปตั้งนาน โดดไปครับ ไอชาดเกี่ยวกับบาเซบิราครับซูดซัพพอร์ต เลเวลสามสู้ชีวิตครับจัมเปอร์ มังกรช่วยด้วย มังกรไม่ช่วยผมคลิปต่อยไปทีครับ ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งกันนี้สปลิตแล้วก็นั่นช็อปปิฟาย ลอกแอสซาฟากแบบ เรสครับผมชาร์จไปครับ ทางด้านคอลแลบ
Radiant's
ลงช้อนมาต่ออีกหนึ่งทีคอลแลบจัดการนั่นโดของฝั่งอาทิตย์สี่ครับสตันยัดมาครับมีโปสกาลุมทุบกันไปสูดช็อตหัวแตกไปหมดฮะ เดเลดมาแปลงร่างเป็นตัว damage เดือดอีกเหมือนกันนะ Shopify damage แน่นๆนะ โซลานเปิดไฟครับราเดเจอร์สวนมาก่อนฮะ
Dire's top tower is about to fall.
แต่สปิริตก็ต้องบุก ทรงๆประมาณนี้ แต่คอลแลบนี่สิก็โดนจี้เหมือนกันนะแตกพ่ายว่าคอลแลบ เซเบอร์ไลท์ตายคอลแลบตายแบ่งๆกันไปฮะ วรพันธ์ต่อยรีเควียเปิดมา ด้านนี้ฝั่งตัวของ
Radiant's middle tower is under
ชาโดฟีนครับจัดการคอแลบไปฮะ แตกพ่ายครับ
Dire's bottom tower is under attack.
โอ้แท็กทีมเดโซเข้าตีโลชาครับ timing เวอร์จัดๆนะ ทางด้านทีม Shopify ครับ แน่นเครื่องนะตอนนี้
Dire's top tower is under attack.
บอลพันต่อยครับผมว่าแล้วก็ต่อคริสครับ บททางด้านรารีไปแล้วนี่ไฟสตอมหยอดแล้วครับประตูไปที่ไหนก็ได้โดเรมอน คอแลบว่าอย่างไร ไฮนี่นี่ไม่ได้ทำประโยชน์เลยครับตอนนี้โอเวอร์กรอถึงจับล็อกไว้ฮะ หรืออาจจะไม่ดีที่เอาไทนี่มา mid lane แทนที่จะเป็นซูด mid lane หรือเปล่าฮะ โอ้ no ซูด mid lane ก็อาจจะรำคาญเทมผ้าครับเทมผ้ากรอบมันเยอะ กว่าจะเคาะ
Radiant's top tower is under attack.
เกาะแตกได้
Dire's bottom tower is under attack. Oh, and there.
แต่เดอะกอดปลาดเปิดมาปลดทางด้านเซเบอร์ไลครับระหว่างทางมาฮะ ไม่ต้องดึงก็ตึงได้
And over here, Radiant's top tower.
สตันยัดลงต่อครับ ตบเคลียร์เอจิสของด้านฝั่งเทมพลาครับเอาสโนว์บอลปัดเข้ามาจุดนี้ก็บอลพันต่อยไปครับที่เดินชายนี่แล้วนี้เอาลานซอครับบทมาย้ำต่อครับฟลายตายครับลีเควียเปิดด้านข้างมาทำให้ติดเฟีย แล้วจังหวะนี้ยังไงดีครับราริไม่รอดครับสไตล์อะไรเปิดมาก็ยาโตโร่ยาโตโร่คอร์เทนเคยตายว่าสตันครับ ทางด้านสตอมแฮมเมอร์อาร์เทนอาเบดอาเบดโดนช็อตมาอย่างเงี้ยอาเบดครับถอยเข้าป้อมมาฮะ แหมวางต้นไม้ขวางไว้ด้วย จิจา วอร์ครันต่อยครับ เอารันปลดดึงไว้อีกทีนึงฮะ ชนชนตัดไปครับผมท่านรารีแตกพ่ายครับ เวียบเยอะต่อเซนนฟลายฟลายถอยออกครับตอนนี้
Do Radiant want their middle tower to fall?
อยู่กันเป็นกระจุกกระจุกครับรู้ว่าสโมกมา ดักยาโทโร่ฮะแต่ยาโทโร่ไม่มี บี เค บี ฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
โอ้ยังไม่มีคลิปเนี่ยอ้าสเปราครับ ราดเนเจอร์ล็อกขาครับสำหรับทางด้านโอของฝั่ง เนเจอร์ครับประตูไปที่ไหนก็ได้มาครับยัดต่อลากูน่าเบครับ จะเข้าไปในกับประตูไปที่ไหนก็ได้แต่ว่าเข้าไม่ได้ครับโดนล็อกขาไว้ครับแล้วคอแรปครับไปได้คนเดียวฮะ เจอเทรียนขัดนะครับผม เปิดวอลคลายครับวิ่งไล่ฮะ ช็อตเจอวอลนิดนึงครับ สูตรสโมกแตกมาจังหวะนี้คริสนี่หนักกว่าโดนเอาร้านซ้อนแล้วรวบไปครับช็อตทางด้านฝั่งคริสหายครับทำพุทอยมานี่ก็ไซโคนขึ้นตัดไปก่อนลีเควียมลงกลางตัวแล้วครับอาร์ทีซี่ครับอาร์เทนรารีฮะ
Radiant's top tower is under
แล้วตรง นี้ข้อหน้าต่อที่หน้าโดของมิรา มิราไม่รอดครับ double kill ของนั้นอาร์ทีซี่ครับ โอ้ no วาร์ปลงมาจะเอตัวเองฟิซซอมเมลิกไปฮะ แต่เหมือนทางด้านเนโจเห็นไม่มี บี เค บี ครับโดนล็อกขากันยาวๆฮะ เน้นๆครับบอกเอาราซอกับดีดกลับมา pick off
Is Dire going to get that?
ลงต่อ บี เค บี ต้องมาแล้วตอนนี้อาเบดหักมาออก บี เค บี กับปริง ฟิซซอมเมลิกไปกันนี้ เจ้าโอโคก็เสียดายคูดาวครับยอมแตกพ่ายไหมฮะ สำหรับทางด้านของฝั่ง Trends Protector ครับ เปิดซาวร้านซอครับไล่กันต่อยครั้งนึงระเบิดใส่นั่นคริสคริสตายครับอาเบดก็ไม่รอดฮะ อยู่ด้วยกันแท้ๆเจอรวบตึงไปกลายเป็นสปิริตได้โลชาตัวที่สองครับเอจิสแล้วก็
Bro, don't do that, bro.
กาโดของฝั่งเอาเอาอาร์ดิซี่อาร์ดิซี่รีเควียไปแล้วก็โอ้โห แล้ววาร์ปหนีกลับได้ด้วยโอ้โหอาร์ดิซี่ครับของจริง โอ้โห
Do Radiant want their middle tower to fall?
ของ จริงฮะ
Bro, don't do that, bro, please.
อาร์ทีซีครับ โว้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  หนึ่งจุดหกเจ็ด ยกหน้ามาครับ ราเจอร์ช็อตครับผมฝั่งนี้ก็ไซโคน ดึงกันไว้ช็อตยาวมาต่อไม่มี บี เค บี ครับ ใช้หนีไปก่อนหน้าทางด้านเซเบอร์ไลท์โดน pick off กันไป เงินร่วงลงมาเหลืออยู่ สามเค ตอนนี้ รอตาลอนจนตาลาย
Let us burn.
ของดีก็ต้องรอ ถ้าไม่มีทารอนพวกคุณคงไม่รอด ช็อตเปิดไปครับ ไซโคนตัดขึ้นไปครับราริ สไตล์เลเปิดมาเดซี่กดบีคบีครับถอยอันนี้ สไลด์ตามว่าดอรอรอขาด้วยกันทีซัมเมลิครับอาร์เดซี่ ไหลคุยงไปก่อนครับแต่ฝั่งนี้กด บี เค บี สวนครับยาโทโร่กัดฟันยิงใส่ครับอาร์เดซี่ตายฮะ
Bro, don't do that, bro, please.
It's the humiliation.
ตีโลชาครับ เอจิส แล้วกอดเปิดผ่านมาไซโคนครับขึ้นไว้ดูริฟายดึงย้ำต่อสโนบอลมาบอลทันต่อยหนึ่งทีลีควีเปิดมาดึงไปกับผมมิราจัดการนั่นยาโทโร่ครับโปสกาตายรารีตายครับอ้าวล้างปลาหมดนี้ครับทีมไว้เลยหรือเปล่าครับรีควีดีดีจะจัดเลยฮะ แล้วก็ราเรเจอร์ทางด้านตัวของคอแรปไม่รอดครับซื้อเกิดได้แค่ซูสครับ
What is wrong?
โอ้ my gosh จังหวะมาดีล็อกขาเยี่ยมครับผมแล้วก็รีเควียมแบบเต็มข้อฮะ
Roshan's dead.
โดนหมดครับกระจุยกระจายครับตอนนี้ กระจุยเลยฮะ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
กระฉูด
Radiant just fortified.
แต่กระนิมครับวอลลัสคลิกแล้วฮะงานยิ่งหนักไปอีกครับสำหรับทางด้านฝั่งทีมสปิริต
Radiant's bottom tower is under attack.
ฮะ โดน Shopify เล่นแน่ครับด้านเซเบอร์ไลท์วาร์ปลงมาครับถล่ม บ้านเลยแล้วกัน
Radiant's bottom tower has fallen.
เห็นกลาง Gaming ครับเรียกเครือบ้านครับจากนั้นฝั่งสปิริตซะก่อนฮะ
Radiant structures are fortified.
บ้านระเบิดไวครับมีพรีเซนต์ดาร์กรอดฮะที่มีทาเลนลดเกราะบ้านแล้วก็ เดโซเลเตอร์จากด้านเทมพลาครับนิ่มๆแล้วบอลแล้วคลิกมาครับเดี๋ยวนี้ซูดตายอย่างว่องนะ ของดีครับอากานีมครับของทัส ไอชาดเกี่ยวไล่กันไป รีบเนี่ยเปิดมาสไลด์หนีครับดึงมาก่อน รอวนคูดาวบิงวอลลัสคิก รอสโนบอลเจมยัดยาใส่โปสกาตันลงมาจะรีเควียบอลโดนไซโคนก่อน รีเควียอีกรอบรีเควียอีกรอบเป่งไม่ได้ทีรีเควียไล่ไปติดทางด้านของไทนี่ติดเฟียยาโทโร่อยู่ในกลางนะครับยาโทโร่แตกพ่ายอันนี้ทางด้านเรซี่บีเคบีได้ทันครับเปิดเซิร์ฟจริงดูเลือดยังต่อบิงหลบมาผมบิงหลบเซอร์คอแลบเดี๋ยวนี้สไลด์ออกหนึ่งไปครับผมดูริฟายครับเด้งคืนกลับมาต่อหนึ่งครั้งใส่นั่นรถทดออกแล้วไงดีจีก็มาครับที่ตัวของเซเบอร์ไลท์โยกหลบกันไปอาเบดครับผมดูริฟายยัดต่อแทงจะพายุพัดครับผมโดนบอลคิกก็ดึงกลับมาไทยนี่อาดิซี่ครับผมตัวระเบิดไปเรียบร้อยแต่ซื้อเกิดได้ครับทางด้านอาเบดอาแบกครับเข้ามาจิ้มยิงยาวอาเบดตายซื้อเกิดย้ำกันต่ออีกหนึ่งทีครับจะบทที่จบเลยฮะวาบีลงเอาโพสกันรัวๆแล้วนี้ครับช็อตใส่หน้าตัวของปลายโอกซิลโทเทมทับไปฮะมีโปสกาแตกพ่ายบอกเสียไปสามตัวซื้อเกิดไม่ได้นี่สปิริตครับด้านตัวอันเดอร์ลอดอันเดอร์ลอดพยายามจะจี้โดนบอลพันแล้วก็ระเบิดไป จี จี ขอเป็นทางด้านฝั่ง Shopify ครับ reverse sweep ครับคืนกลับมาได้ชนะไป สองหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับส่วนสปิริตรับล่วงลงสายล่างฮะ โอ้โห แต่ช็อตชกเอจิสนี่ติดตาตรึงใจจริงๆฮะ